เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังพัฒนาตัวเองเนี่ยก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องสร้างวินัยสู่ความสำเร็จในทุกๆวันก่อน จนวินัยนี้กลายเป็นนิสัย วันนี้เราจะมาบอก 5 ขั้นตอนเปลี่ยนชีวิตให้คุณเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้น จากหนังสือ TheBetterMe Model How to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิม จากเพจเกลา เกลานิสัยอันตรายค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาในโหมดของการรีวิวหนังสือกันอีกแล้วกับหนังสือ TheBetterMe Model How to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิมจากสำนักพิมพ์ I am the best ที่เขียนโดยคุณผิงผิงวรเกตตั้งสืบกุล ผู้บริหารเพจเกลานิสัยอันตราย ซึ่งเพจเกลาเกลานิสัยอันตรายเนี่ยเขาก็ได้มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งในช่อง YouTube เนี่ยก็จะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนหรือว่าคนดังๆเนี่ยเขาก็มาพูดแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนนิสัยของเขา หรือว่าการสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำอะไรมาบ้าง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคลิปให้แรงบันดาลใจ ถ้าใครอยากฟังเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปฟังได้ที่ช่อง YouTube ของเกาได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันเลยดีกว่าค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แน่นอนว่ามาจากเพจเกาใช่ไหมคะ เขาก็จะนำคำว่าเกาเนี่ยมาเล่นเยอะแยะมากมายเลย อย่างด้านหลังหนังสือเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่า เกาตัวเพื่อเป็นตัวเองที่ดีกว่าเดิม เกาชีวิตเพื่อความสมดุลในทุกมิติ เกาหัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุม เกาแขนเพื่อสร้างเสริมพลัง เกาขาเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น เการักเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนชื่นมื่นไม่เสื่อมคลาย เกางานเพื่อความเป๊ะปังอลังการกว่าเดิม เกาใจเพื่อลดการบาดเจ็บและสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แล้วก็เการัด ไม่ใช่ของกินนะคะ เกาลัดเคล็ดลับการเกาค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าแบบเป็นหนังสือที่อ่านง่าย แล้วก็เล่มเนี่ยไม่ได้หนาเลย ก็ประมาณ 200 หน้า แต่หนังสือเนี่ยเขาได้ทำออกมาเป็นแบบสีสัน แล้วก็แบ่งหัวข้อชัดเจนทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้ง่าย แล้วก็รู้สึกไม่น่าเบื่อค่ะ แถมเขายังมีภาพกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไร แน่นอนว่าชื่อปกเนี่ยเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า how to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิม ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเนี่ยก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องนิสัยอะไรต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ว่าไม่ใช่แค่นิสัยอย่างเดียวนะคะ มันยังมีอีกเยอะแยะหลายเรื่องเลยที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้พูดถึง ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเรื่องความเชื่อที่ปิดกั้นตัวเองไว้ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีแบบปมในวัยเด็กหรือว่าความคิดผิดๆที่มีตั้งแต่เด็กมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จได้สักที หรือว่าจะเป็นเรื่อง self awareness การเข้าใจตัวเอง หรือว่าself development การพัฒนาตัวเอง การภูมิใจในตัวเอง self esteem อะไรต่างๆเนี่ย หนังสือเล่มนี้เขาก็มีอธิบายไว้แบบได้อย่างตรงจุดตรงประเด็น แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยจากที่เราอ่านเนี่ยเอาจริงๆค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีน้ำเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่เนื้อเน้นๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยเราก็ต้องแบบหยุดคิดกับตัวเองนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราอ่านผ่านไปเลยเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณผิงผิงเขาก็ได้บอกไว้เลยนะคะว่าให้เราอ่านเนี่ยเหมือนเรากำลังทานบุฟเฟ่อยู่ บุฟเฟ่อะไรเอ่ย คือนึกภาพเราเดินเข้าไปในร้านบุฟเฟ่นะคะ รอบแรกเนี่ยเราก็ต้องเดินดูให้ทั่วๆก่อนว่าอุ๊ยร้านนี้เขามีอะไรบ้าง แล้วก็มีเมนูไหนเนี่ยที่น่ากิน แล้วก็เมนูไหนเนี่ยที่แพงที่สุดในร้าน เมื่อเราเดินดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามีอันไหนที่เราอยากจะกินเป็นพิเศษ หรือว่าเมนูไหนเนี่ยที่แพงสุดเราต้องรีบกินอันนี้ก่อน แล้วเราก็ไปเลือกกินเมนูนั้นก่อนได้เลยค่ะ เราก็จะรู้สึกแบบอุ๊ยอิ่มคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปละ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่กินเมนูอื่นๆ หรือว่ากินจนครบทั้งร้านไปเลยก็ได้ค่ะ เอ๊ะ ฟังตรงนี้แล้วคุ้นๆไหมคะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของเราหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะ ที่เป็นเทคนิคการอ่านหนังสือให้เข้าใจแล้วก็จำได้ไม่ลืมเนี่ย ของคุณ Mentalist Daigo เนี่ยเขาก็ได้บอกวิธีการอ่านหนังสือซึ่งคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเราได้หนังสือมาเนี่ยเราก็ต้องอ่านแบบ skimming ก่อน ไม่ว่าจะเป็นปกหน้าปกหลังสารบัญคำนำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อ่านให้เรียบร้อยไปก่อนเลย จากนั้นเนี่ยเราก็มาไล่ดูคร่าวๆแต่ละบทในทุกๆบทเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่เราเดินดูสำรวจรอบร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ เมื่อเราอ่านคร่าวๆในทุกบทเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแต่ละบทเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกบทที่เราอยากอ่านได้เลยค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับการที่เราเลือกกินเมนูที่เราอยากกินนั่นเอง แล้วซึ่งบทที่เราจะพาทุกคนไปทานกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นบทเกี่ยวกับการเกาหัวค่ะ
ก็คันเลยดิ
การเกาหัวในที่นี้เนี่ยเขาจะสื่อถึงว่าถ้าเปรียบเทียบวินัยกับตัวเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนหัวค่ะ แม้เราจะแขนขาดขาขาดเราก็ยังไม่ตาย แต่ถ้าหัวเราขาดเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าจบเลยทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยวินัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ เขาเปรียบเสมือนว่าเป็นเหมือนเสาเข็มของบ้าน ซึ่งถ้าบ้านเราไม่มีเสาเข็มเนี่ยบ้านเราก็อาจจะเสียการทรงตัวแล้วก็ล้มไม่เป็นท่าในที่สุดได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราอยากมีนิสัยแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากวินัยวันละเล็กละน้อยในทุกๆวันก่อนนะคะ อย่างเราเนี่ยชอบประโยคนึงในหนังสือเล่มนี้มากเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ มันจริงมาก นั่นก็คือนิสัยดีๆหนึ่งอย่างเนี่ยนำไปสู่นิสัยดีๆอีกหลายๆอย่าง ส่วนนิสัยอันตรายหนึ่งอย่างเนี่ยก็นำไปสู่นิสัยอันตรายอีกหลายๆอย่างเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นเราจะมีนิสัยที่ดีได้เนี่ยเราต้องมีวินัยที่ดีก่อนค่ะ พอวินัยที่ดีเนี่ยจะนำไปสู่นิสัยที่ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่ม 5 ขั้นตอนที่จะสร้างให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยที่ดีมากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้ใช้คำว่า 5 ขั้นปั้นวินัยค่ะ มากันที่ขั้นแรกกันก่อนเลย ขั้นที่ 1 positive mindset สร้างทัศนคติเชิงบวกให้กับตัวเราเองค่ะ ขั้นแรกนะคะ การที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย mindset เนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องมี mindset ที่อยากจะพัฒนาตัวเอง เราก็ต้องมี mindset ที่ดีกับการพัฒนาตัวเองก่อน แล้ว mindset นั้นเนี่ยต้องเป็น mindset ที่ถูกต้องด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยพอได้ยินมาแล้วบ้างกับเรื่อง growth mindset กับ fixed mindset ใช่ไหมคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะเติบโตให้เร็วมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมี growth mindset ก่อน โดยเราก็ต้องเชื่อก่อนว่าเราเป็นคนที่สามารถพัฒนาได้ เติบโตได้ เรียนรู้ได้ แล้วก็ผิดพลาดได้ค่ะ แต่ถ้าเรายังมีความคิดที่เป็น fixed mindset อยู่ นั่นก็คือเรารู้สึกว่า ก็เราไม่มีพรสวรรค์นะก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ฉันเกิดมาเป็นนิสัยแบบนี้อ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นได้เลยค่ะเพราะเรายังติดกับความคิดความเชื่อแบบผิดๆที่มันไม่เป็นผลดีกับตัวเราอยู่นั่นเองค่ะ เมื่อเราสร้าง mindset ที่ดีกับตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ด้วยนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยหรือว่าวินัยที่เรากำลังจะสร้างใหม่เนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร เราทำไปทำไมแล้วก็ทำไปเนี่ยแล้วมันดีอย่างไง โดยคำตอบเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมาจากความคิดความต้องการของเราเองจริงๆด้วยนะคะไม่ใช่ไปหยิบยืมคำตอบของคนอื่นมา เพราะนอกจากมันจะไม่ได้มาจากความต้องการของเราเองจริงๆแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำวินัยนั้นเนี่ยให้ยั่งยืนหรือว่าประสบความสำเร็จได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ strong motivation ค่ะมีคำว่า strong ด้วย strong motivation เนี่ยก็หมายถึงการตั้งเป้าหมายหรือว่าการสร้างแรงบันดาลใจค่ะที่เฉพาะเจาะจงให้กับตัวเราเองย้ำนะคะต้องเป็นเฉพาะของตัวเราเองเท่านั้นด้วยสิ่งที่สำคัญแรกๆเลยรองจากการมี mindset ที่ดีแล้วเนี่ยนั่นก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเราเองด้วยนะคะอย่างคลิปที่เราพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยเรียนอย่างไงให้ได้เกียรตินิยมเนี่ยเทคนิคแรกที่เราแนะนำเลยก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะเพราะว่าเราต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราอยากทำไปเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่เคยคิดเลยไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยก่อนจะเริ่มทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเราทำไปเรื่อยๆทำแบบไม่คิดอะไรทำไปแบบไม่มีจุดหมายสุดท้ายเมื่อเราไม่มีจุดหมายเนี่ยเราก็จะล้มเลิกมันไปได้ง่ายๆค่ะอย่างตัวอย่างที่เราบอกไปว่าถ้าเราเรียนไปเฉยๆเนี่ยแล้วเราไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยว่าเราอยากจะได้เกียรตินิยมแต่เคยได้ยินเพื่อนพูดกันว่าอุ๊ยอยากได้เกียรตินิยมว่ะเราก็เอาเกียรตินิยมด้วยดีกว่าแต่เมื่อเราไม่เคยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนกับมันเลยเราก็จะเรียนๆไปอย่างนั้นแหละจนสุดท้ายเราลืมไปแล้วว่าเอ้าเราเคยอยากได้เกียรตินิยมนี่หว่าฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะมี mindset ที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยนะคะส่วนในหนังสือเนี่ยเขาก็ได้เสริมอีกตรงที่ว่าการที่เราทำเรื่องเดียวกับเพื่อนหรือว่าทำเรื่องเดียวกับคนอื่นๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายที่เหมือนกับเพื่อนก็ได้นะคะเช่นเพื่อนเราเนี่ยอาจจะอยากเรียนได้เกรดดีเพราะว่าอยากจะเอาเกรดเนี่ยไปใช้สำหรับการเรียนต่อแต่สำหรับเราเนี่ยเราก็อาจจะอยากเรียนได้เกรดดีเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะทำไปเพื่อเพราะว่าเราเคยมีความฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเรียนมหาลัยแล้วก็ขอให้ได้เกียรตินิยมสักครั้งหรือว่าอาจจะอยากเรียนให้เกรดดีเนี่ยเพื่อจะทำให้พ่อแม่ของเราเนี่ยภาคภูมิใจในวันที่เราเรียนจบนั่นเองค่ะแต่สิ่งสำคัญในการตั้งเป้าหมายเลยก็คือต้องเป็นเป้าหมายที่ต้องท้าทายด้วยนะคะหรือต้องเป็นเป้าหมายที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มากพอกระตุ้นต่อมอยากให้เราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จให้ได้ด้วยเพราะมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยอยากลงมือทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะขั้นตอนที่3 Big Commitment นั่นก็คือมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างนิสัยที่ดีนั่นเองค่ะ ในเมื่อเราเลือกจะทำอะไรแล้วก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเลือกที่เราจะทำด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ชื่อว่า Free Will Freedom of Choice ของนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าเมดาร์ดบอสค่ะ จากตอนที่เราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยเราก็เคยได้ยินแนวคิดนี้มา ซึ่งทำให้เราเนี่ยกลับมาย้อนคิดกับตัวเองเลยว่า ในเมื่อเรามีอิสระที่เราสามารถเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นหรือว่าเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราเองได้เนี่ยแต่เมื่อเราเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบกับการเลือกของเราด้วยนะคะในข้อนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนข้อที่เราได้เริ่มลงมือทำจริงแล้วแน่นอนว่าในช่วงแรกๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าเราจะสร้างวินัยใหม่เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อหรือว่ารู้สึกแบบ เฮ้อไม่ไหวละเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเพิ่มมาจากกิจวัตรประจำวันของเราที่เราเคยทำอยู่ปกติหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องตัดกิจวัตรประจำวันบางอย่างที่เราเคยทำเนี่ยออกไปเพื่อแทรกสิ่งที่เราอยากจะทำใหม่เนี่ยเข้ามาแทนเพราะว่าหลายๆสิ่งเลยที่เราทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเราก็ต้องตัดออกไปบ้างหรือบางสิ่งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบไร้สาระที่เราทำแบบฆ่าเวลาไปเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเพื่อเอาสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยใส่เข้ามาแทนค่ะเพราะว่าถ้าเราอยากจะสร้างวินัยที่ดีได้เนี่ยเราก็ต้องยอมตัดวินัยที่มันไม่ดีของเราบางอย่างเนี่ยออกไปนะคะ มากันถึงขั้นตอนที่4นั่นก็คือ repetition ลงมือทำแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆถ้าเราอยากจะเปลี่ยนวินัยให้กลายเป็นนิสัยให้ได้เนี่ยเราก็ต้องทำวินัยเหล่านั้นเนี่ยในทุกๆวันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำอย่าหยุดจนกว่าวินัยเหล่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นนิสัยนั่นเองค่ะเชื่อว่าหลายคนที่กำลังอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยก็อยากจะมีนิสัยที่ดีกันใช่ไหมคะโดยคำว่านิสัยเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำในทุกๆวันทำโดยอัตโนมัติทำโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเช่นบางคนตื่นนอนมาเนี่ยก็อาจจะดื่มน้ำก่อนอย่างน้อย1แก้วหรือว่า2แก้วเป็นประจำทุกวันซึ่งก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบตื่นนอนมาแล้วก็แบบหยิบโทรศัพท์เลยไถโซเชียลมีเดียอาจจะดู Twitter เช็คแฮชแท็กว่าอุ๊ยวันนี้มีข่าวประเด็นดราม่าอะไรหรือเปล่าซึ่งการที่เราตื่นมาเนี่ยแล้วเราก็เล่นโทรศัพท์เลยมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะช่วงเวลาแรกหลังจากที่เราตื่นนอนเนี่ยมันยังมีกิจกรรมอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เราสามารถเนี่ยทำแถมมันยังสามารถสร้างวินัยที่ดีๆเนี่ยให้กับตัวเราเองได้อีกด้วยอย่างเช่นอาจจะ บิดกล้ามเนื้อยืดเนื้อยืดตัวนิดหน่อยก็ยังดีนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเราต้องทำไปอีกสักกี่วันเนี่ยวินัยถึงจะกลายเป็นนิสัยซึ่งอาจจะเคยได้ยินทฤษฎีกันมานะคะอย่างทฤษฎี21วัน30วัน90วันอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนวินัยให้กลายเป็นนิสัยได้ภายในกี่วันแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือเราต้องไม่หยุดทำนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเราเองเนี่ยเราเลือกเวลาที่จะอ่านหนังสือก่อนนอนในทุกๆคืนฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก่อนนอนเราก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านค่ะแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเราจะเหนื่อยเราจะแบบว่า เศร้าเสียใจหรือว่าอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านค่ะแค่แบบ เปิดหรือว่าแบบอ่านบรรทัดเดียวพอจบก็ได้ซึ่งถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยแล้วเรายอมปล่อยให้ความขี้เกียจความไม่อยากทำของเราเนี่ยมันครอบงำเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่หยุดแค่วันเดียวแน่นอนค่ะ ถ้าเรายอมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไม่อ่านหนึ่งครั้งแล้วรอให้เหตุผลว่าค่อยอ่านทบพรุ่งนี้ก็ได้ แล้วพอพรุ่งนี้เราก็แบบเหนื่อยละ ค่อยแบบอีกพรุ่งนี้อีกทีเดียวรวบยอดเลยอ่านทีเดียวหนึ่งบทเลย พรุ่งนี้ก็ไม่อ่านอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ต้องทำทุกวันด้วย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยเนี่ยก็ขอให้ทำ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเผลอหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านก่อนนอนโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายด้วย ก็แค่อ่านอะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5นะคะ นั่นก็คือ never give up ล้มแล้วลุกแต่ต้องไม่ล้มเลิกค่ะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยถ้าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายให้ได้เนี่ยเราต้องไม่หยุดจนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านหนังสือแล้วก็ฟังพอดแคสต์มาหลากหลายเรื่องเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราฟังมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่า แม่งมันแบบ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าเราฟังมาจากพอดแคสต์เรื่องไหนหรือว่าหนังสือเล่มไหน แต่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวค่ะ เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแล้วนั่นก็คือ แม่งเราต้องไม่ยอมดีวะ คือถ้ามันยังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ย เราต้องแบบห้ามหยุดห้ามยอมแพ้กับมันเด็ดขาด ซึ่งเมื่อไรก็ตามนะคะ เมื่อเราประสบพบเจอกับปัญหาเนี่ยทำให้วินัยของเราที่เราทำอยู่เนี่ย มันแบบไม่สามารถทำได้ อย่างเช่น ข้อที่แล้วเนี่ยเราเหนื่อยเราท้อแล้วเราแบบไม่อยากอ่านหนังสือละ เราก็ต้องแบบ ฮึดสู้กับตัวเองขึ้นมาว่าแบบ เอาแล้วไง มาละ แต่ฉันไม่ยอมหรอก เจอหน่อย ก็เอาเซ่ ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้ามาในชีวิตเราที่ทำให้เราเหนื่อยเราท้อเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปดูเป้าหมายในข้อ2ของเรานะคะ แน่นอนเลยว่าถ้าเป้าหมายในข้อ2ของเราเนี่ยเราตั้งไว้อย่างชัดเจน แล้วก็มันเป็นความต้องการของเราจริงๆ มันเป็นสิ่งที่แบบเราอยากได้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บวกกับเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ยังไงเราก็สามารถสู้แล้วก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครเลยที่จะให้กำลังใจเราได้ดีนอกจากตัวเราเองเนี่ยที่เราเข้าใจตัวเองแล้วก็สามารถพาตัวเองก้าวผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ถ้าใครอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง หรือว่าอยากสร้างวินัยอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยก็สามารถเริ่มอ่านจากหนังสือเล่มนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ อย่างที่หนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกไว้เลยว่า การที่เราจะสร้างวินัยที่ดีได้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มมาจากตัวเราเองด้วยนะคะ แน่นอนว่าไม่มีใครเนี่ยชอบการถูกบังคับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ขอยกประโยคเด็ดจากหนังสือเล่มนี้อีกสักหนึ่งประโยค นั่นก็คือ ถ้าเราอยากใหญ่เนี่ยเราต้องเริ่มจากเล็กค่ะ เพราะคำว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นคำที่แบบดูยิ่งใหญ่ แต่ก็สามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเราได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเรารู้จักแยกย่อยแบ่งประเภท แล้วก็ลองย่อยเป้าหมายของเราเนี่ยออกมาให้เล็กลง เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าในระยะสั้นของเราเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าเข้าเป้าได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่เหนื่อยไม่ท้อ เพราะว่าเราเหมือนเราได้สำเร็จในทุกๆวันนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้5ขั้นตอนในการสร้างวินัยไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าทุกคนเนี่ยไม่นำไปทำตาม หรือว่าไม่เริ่มลงมือทำมันจริงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็รู้ไปเท่านั้นแหละ ชีวิตเรามันก็เหมือนเดิมฟังไปเรื่อยๆ ก็ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยก็ ต้องลงมือทำจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้เรามาพูดถึงหนังสือเล่มไหนอีก หรือว่าอยากให้เรามาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เรื่อง mindset อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะได้เลือกเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอาจจะกำลังสนใจอยู่มาเล่าให้ฟังก่อน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยก็ กด Subscribe ไว้ก่อนนั่นเองค่ะ